บรรยากาศงาน เรียกงานเกษตรเนาะของ เทคโนโลยีอีสานเนาะ จังหวัดสกลนครนะที่พังโคนนะ นี่เรามาเย็นๆมืดๆโอ้แต่คนก็เยอะอยู่เหมือนกันเนาะ ตอนแรกดูข้างนอกดูเหมือนจะเงียบๆนะ ก็จะมีของวิสาหกิจชุมชนภูไทยก้าวหน้า เขามีเป็นถ่านอะไรพวกนี้เนาะ มีพวกผลไม้ต่างๆแล้วก็มีพวกผ้าคาม น้องปอนเคยมาไหมที่นี่
ไม่เคยครั้งแรก
ครั้งแรกเหมือนกันอยู่สกลมาตั้ง 28-29 ปีไม่รู้ว่าเขามีจัดงานเกษตรด้วยนะ
ไม่ค่อยได้ไปไหน
เอาตอนแรกนึกว่าเขาจัดในตัวเมืองนะที่ไหนได้เขาจัดอยู่ที่อำเภอพังโคนนะ จะมีเป็นน้ำข้าวโพดอะไรพวกนี้นะ โอ้เสื้อผ้าชุดขาวนะ
ตัวนี้น่ารักมาก
50 บาทเลย50 บาทเองเนาะสวยนะ
น่ารัก
เออ
แต่ถ้าคนไม่น่ารักใส่ก็ไม่น่ารักดูดี
จริงเหรอ เออฝั่งนู้นก็มีขายเป็น
เสื้อผ้าเลือกคน
มันเป็นอะไรพวกนี้เนาะ นี่ก็จะมีพวกขนม ต่างๆนะคนที่มาก็ อุดหนุนกันเนาะ
นี่
ฮะ
กิฟหัว
ก็ของเยอะนะมีเขียงขายนะฮะ
เขาจะย่างข้าวโป่งแล้วเนี่ย
เออเขาจะย่างครับโป่ง ย่างเหรอ
ย่างดิ
ยังไม่ย่าง
เขา รอไฟอยู่
รอไฟอยู่ไฟยังไม่สุก <laughs> แม่ค้าบอกว่าไง
มันแดดไหมคะอะไรพัก
เออ
เดี๋ยวแม่ค้ากำลังทำไป
ภาษา สกลนะพูดว่ายังไงนะ
ไม่เออมันมีหลายภาษา
เออ
ภาษาท้องถิ่นอะนะ
เออ
อันนี้ไม่รู้
นี่ก็จะมีเป็นพวกมันญี่ปุ่นมะขามป้อมมาขนมอุ้ยโดนัทชิ้นหนึ่ง10 บาทใหญ่มากนะ นี่ มีการแสดงของเด็กๆนะมี ร้านข้าวจี่นะ นี่ก็จะมีของขายมีไส้กรอกกล่องละ20 บาทนะ มี ข้าวซอยน้ำเงี้ยวนะ โอ้น่าจะ
ที่อยากกินน่ะ
เออ น่าจะมืดๆ โอ้บรรยากาศนะ
เดี๋ยวเราก็จะให้เป็นกำลังใจสำหรับ
ตรงนี้จะเป็นโซน
ไปดูดอกไม้ก่อนไหม
ไป นี่ก็มีขายเป็นข้าวลงข้าวหลามนะน้ำหวานนะและที่ขาดไม่ได้ก็คือ พันไม้ต่างๆเนาะ มีลำไยมีพุทรามีองุ่น มี ฝรั่งโอ้เยอะมากเลย อันนี้มาอยู่ที่ตรงร้านอ้อมพันไม้เนาะ ก็เป็นงานเกษตรที่มี ต้นไม้เหมือนกันเนาะ โอ้หลายพันนะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นพวกพุทราอะไรพวกนี้เนาะ ตรงนู้นก็เหมือนเขาจะสอน
ไข่ปิ้งทองคำ
นู่นๆๆข้าอะไรบัวเด้อจับวัวจับวัว
ไข่ปิ้งทองคำ
ก็ข้ามมาก็จะเป็นโซนของกินอีกแล้วมีส้มตำปลาร้าแซ่บอีสานนะ จะมีพวกแมงกะพรุนอะไรพวกนี้นะ อันนี้เขากำลังอะไร
อืม
เขาเรียกกิจการ เอาวัวให้อยู่นะ
ให้โชคบัตรที่20
<laughs>
บาทค่ะ รางวัลใหญ่เรายังเอาเหลือเยอะ
เอาดิเอาดิเอาดิจับจับจับ <laughs> อันนั้นมันมีอยู่ในนี้เหรอ
มาเลยนะคะ
นี่ค่ะ
โอ้ นี่เอาไปจับจับจับ
สองใบ
พี่ถ่ายนะพี่ว่าน่าจะได้น้ำหวานว่ะ
ไม่แน่ไม่แน่อาจจะมาพร้อมกับโจ
<laughs> คือคนมองไม่เห็นไข่เขาก็ไม่มีการล้วงแล้วล้วงล้วงเอาสีน้ำเงินขึ้นมาก่อน
ไม่รู้ดิ
สีเขียว
จับไข่ให้โชคไหมคะ
อีกอันหนึ่งอันหนึ่ง
บาทละ 20 บาทค่ะ
มาลองดู
น้ำเงิน
เอาโหครับ มาเป็นนี
แล้วก็พร้อ่มลมโคนนะคะแวะดูแวะชมก่อนค่ะ
<laughs> เบอร์2กับเบอร์8โอ้โห และแล้วเราก็จะได้น้ำเหมือนเดิมอย่างที่เราตั้งใจไว้ <laughs> ล้างจานกันอีกแล้ว
เหมือนรู้ว่าสไลด์หมดเลย
<laughs> รู้ว่าสไลด์เราหมดเอาดูน้องเขาหน่อยขออนุญาตดูหน่อยนะครับเผื่อน้องเขาได้เฮงกับเรา นี่ไปแล้วไปแล้วแกะ มาเลยหนึ่งใบ รถเก๋งรถเก๋ง
ติดนะ
กระติกน้ำทำไมเขาดวงดีกว่าเรา <laughs> แต่ก็ได้กระติกน้ำดีใจด้วยน้องดีใจด้วย <laughs> โอ้เขาได้ตู้เย็นพี่น้องโอ้โหตู้เย็น
น้ำเลย
<laughs> 100 กว่าบาท <laughs> ได้ตู้เย็นเคลื่อนที่มาแล้ว
จับไข่ให้โชคไหมคะ
เนี่ย เขารู้ว่าน้องที่ห้องน้ำแข็งหมด <laughs> โอ้ลงทุน20
บาทละ20 บาทค่ะ
บาทได้ <laughs> ลงทุน <laughs> นี่กับบรรยากาศนะ จับไข่ให้โชคนะ ของคณะทรัพยากรธรรมชาติเนาะ นี่ก็ อะไรของกินขนมจีนอุ้ย มาส่วนของกินก็เยอะอยู่นะ ตอนแรก
ถ้าเราเห็นน้อง
ในงานนึกว่างานนิดเล็กนิดเดียวเนาะ
ถ้าเห็นน้องเขามาจับต่อแล้วได้กระติกเมื่อกี้จะให้น้องเขาล้วงให้เลย
<laughs> วันนี้เรามาก็ คนก็ น่าจะช่วงเย็นเนาะก็คงจะไม่ก็เยอะมากเนาะบางคนส่วนมากก็เขาเรียกว่าสายเขียวนะชอบซื้อผักซื้ออะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็มาเที่ยวงานนี้กัน นี่ก็บรรยากาศ <coughs> อ่ะ โอ้ ตอนแรกนึกว่างานเล็กๆนะ นึกว่ามีไม่กี่ร้านที่ไหนได้โอ้ เนี่ยเยอะแยะเลย เยอะแยะเลยดูดิ โซนนี้ก็จะเป็น โซนลูกชิ้นปั้นสด
หรือขากลับมาค่อยเข้ามาโซนนี้ปะ
อ๋อใช่เพราะตรงนี้ยังสว่างเนาะเดี๋ยวเราเดินตรงไปหน่อย นี่ ร้านนี้ก็จะมีเป็น พวกหมูยอนะหมูยอลูกชิ้นนะไส้อั่ว แท่งละ100หูอันเบลเลอร์เลยนะ
ชิมได้นะคะชิมก่อนได้
ชิ มได้โอ้โหแท่งยาวมากเลยเนาะ โอ้ของกินนะก็เหมือนแบบ งานใหญ่ๆเลยนะงานออกบูธใหญ่ๆเลยเนาะ แต่ว่าค่าที่ไม่น่าจะแบบ <laughs> 50,000 60,000นะเหมือนพระธาตุพนมอะไรอย่างงี้เนาะ นี่ก็จะมีเป็นพวก น้ำหวานนะแล้วก็พวกข้าวเกรียบต่างๆนี่ก็จะเป็นพวก ชาไทยนะ คุณนายทะเลดอง โอ้นี่ไงร้านเขา นี่เฉาก๊วย น้ำปั่น จะมีแบบ แต่แล้วเรากินน้ำที่เปรี้ยวที่สุดนะ กีวีแต่ไม่ได้ปั่นนะพี่น้อง นี่เป็นโคมุน ไปโอเคเดี๋ยวเราเดินทางต่อเป็นไง หวานเปรี้ยวจี๊ด หวาน โอ้ของกินเยอะอยู่เนาะ นี่เป็นร้านพิซซ่า ชื่นใจดีว่ะ นี่ก็จะเป็นไส้กรอก
เขากำลังตัด
ตัวเนยกรอบ จะกินนะ กินป่ะ โอ้ดึงสายไหมนะ ชุดละ43สุดร้อย นี่ก็ เหมือนจะสุดงานแล้วเนาะของกินเยอะมากเนาะตรงนู้น โอ้ เยอะจริงๆ
อาลัว
โอ้ร้านนี้ เจอร้านดังเนาะ นี่ เป็นพิซซ่า เอาให้หน่อยดิ
เลือกเลยชอบ
เอาเลย เขาขายถาดหนึ่ง189 บาท สุดทางแล้ว สุดทางก็ ยังมีต่ออีกเนาะ ร้านยำ นี่ส่วนโซนเด็กเล่น มีอะไรอีก โอ้ด้านหลังนี้แบบ ต้นไม้มีกี่พันนะ เพียบ
ผักลุงตู่
ฮะ
ผักลุง
มีผักลุงตู่ด้วย
20
<laughs> เรื่องผักอีตู่20เรื่องผักลุงตู่
นี่ถ้าเอาใครเอากระบะมาเนี่ยซื้อไปได้กินเลยพวกนี้เพราะมันโตแล้ว
เออ20 บาทเนาะ ถ้าไปซื้อกระกำนี้ก็ต้องมีแบบเกือบ10 บาทอยู่นะ
20ซื้อไปได้กินเลย
<laughs>